มาดูการตื่นตัวในการตรวจ ATK นะคะ หลังจากที่มีโอมิครอนระบาดค่ะ ซึ่งชาวหาดใหญ่ก็ตื่นตัวตรวจหาเชื้อด้วย ATK หลังหยุดยาวท่องเที่ยวกับครอบครัวช่วงวันหยุดปีใหม่นะคะ สร้างความมั่นใจความปลอดภัย หลังพบการแพร่ระบาดของโควิด -19 โอมิครอนในหลายพื้นที่ค่ะ ประชาชนเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ จากชุมชนรัตนวิบูลย์ จันวินิเวศ ทุ่งเสา อู่ญี่ปุ่น และชุมชนใกล้เคียงเข้าตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วย ATK ที่บริเวณลานหน้าร้านโชคดีติ่มซำ ถนนปณัฐพล เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นการตั้งจุดตรวจหาเชื้อเชิงรุกของเทศบาลนครหาดใหญ่ ร่วมกับโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ ที่ให้บริการตรวจหาเชื้อให้กับประชาชนทุกกลุ่มฟรี พร้อมออกใบรับรองผลการตรวจให้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายสำหรับการตรวจหาเชื้อในครั้งนี้มีประชาชนเข้ารับการตรวจเชื้อจำนวนกว่า 300 คน ในจำนวนนี้พบผลบวกติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 3 คน คิดเป็น 1% และจะต้องดำเนินการตรวจ RT-PCR ซ้ำอีกครั้ง ทั้งนี้เพื่อให้ผลตรวจมีความแม่นยำก่อนที่จะนำส่งเข้ารักษาในสถานพยาบาล
ด้านนางพรทิพย์เพชรนรินทร์ชาวหาดใหญ่วัย 65 ปีก็บอกว่าแม้ตัวเองจะมั่นใจว่าดูแลป้องกันตนเองเป็นอย่างดีในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับแต่ภายหลังกลับจากการท่องเที่ยวกับครอบครัวช่วงวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนอกจากงดใช้ของร่วมกันกับคนในครอบครัวแล้วได้รีบเข้าตรวจหาเชื้อด้วย ATK ทั้งนี้เพื่อให้มีความมั่นใจในความปลอดภัยและยังคงปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดด้วยครับ
ป้าไปเที่ยวมาเมื่อวันที่ 28 แล้วก็กลับถึงบ้านวันที่ 4 แต่ไปนั้นป้าก็ระวังไปทัวร์นะเวลานั่งกินของก็จากกลุ่มที่ไปด้วยกันเพราะว่าฉีดแล้วทุกคน ถึงทีนี้ กลับมาป้าก็ไม่สบายใจนะเพราะมีหลานเรียนอยู่ที่บ้านด้วยค่ะก็สบายใจอ่ะเพราะหลานเรียนออนไลน์2 คนม.4 กับม.2 ถึงทีนี้ถ้าว่าติดมาสักคนมันติดหมดทั้งบ้านที่บ้านนี้ ไม่มีใครเป็นสักคนเดียวนะหลานอะไรก็ฉีดหมดออกจากบ้านนะอย่าประมาทต้องปิดไว้แน่นถ้าปิดตรงนี้กลวงๆก็ไม่มีประโยชน์บางคนก็ปิดที่ปากก็เราหลุดลมหายใจเข้าไปใช่ไหม มันต้องระวังให้มากอ่ะตอนนี้ อย่าให้มีเลยดีกว่านะ
ขณะที่นายคอยริน ฟาปีสุดดิน ชาวหาดใหญ่ก็ยอมรับนะคะว่ากังวลต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน จึงจำเป็นต้องหมั่นตรวจหาเชื้ออยู่เสมอ เนื่องจากอยู่ในช่วงของการเตรียมตัวสอบเข้ารับราชการ จึงไม่อยากที่จะพลาดโอกาสเพราะการติดเชื้อ และอยากขอความร่วมมือให้ทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้เพื่อให้สังคมปลอดภัยจากโควิด -19 ค่ะ
ปลอดภัยดีครับเพราะว่าผลตรวจเป็นลบนะครับไม่มีเชื้อนะครับก็ดูแลตามที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศนะครับว่าให้อยู่ในบ้านแล้วก็ จะใส่แมสแล้วก็ฉีดยาเพื่อจะไปทำการสอบครับก็มั่นใจในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีความปลอดภัยนะครับก็ดูแลเกี่ยวกับตามนะการปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุขนะครับอย่าให้เคร่งครัดนะครับ แล้วก็อย่าอยู่ในที่สาธารณะนะครับที่แออัดนะครับ